ค่ะ สวัสดีนะคะ นักเรียนชั้นป สี่ ทุกคน วันนี้มาเจอกันในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ จะมาเรียนในเรื่องพฤติกรรมทางเพศนะคะ จุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือนักเรียนสามารถแสดงพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนตามวัฒนธรรมไทย ข้อสอง นักเรียนสามารถยกตัวอย่างวิธีการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสมในเรื่องเพศนะคะ ต่อไปจะเป็นสาระสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ก็คือทุกคนเกิดมามีคุณค่าทั้งเพศหญิงและเพศชาย เราจึงควรปฏิบัติตนให้เหมาะสม และดูแลปกป้อง และดูแลให้ปลอดภัยจากอันตรายทางเพศนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาของวันนี้กันก็คือ อันแรกเลยการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศวิถีนะคะ เรามาดูความหมายของเพศเลย เพศหมายถึงลักษณะที่แสดงให้รู้ว่าเป็นเพศใด ซึ่งกำหนดโดยลักษณะทางชีววิทยาหรือเรียกว่าเพศโดยกำเนิดนะคะ และลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ พฤติกรรมและสังคม ซึ่งเราเรียกว่าเพศวิถีวิถีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะแสดงออกทางเพศลักษณะใด เราก็ควรปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศวิถีของตนนะคะ ซึ่งจะปฏิบัติได้ดังนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างหนึ่งเลยเห็นไหมคะ มีกิริยามารยาทที่เป็นไงคะ สุภาพเรียบร้อยอ่าเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ มีความจริงใจและซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบผู้อื่น แสดงความเอาใจใส่นะคะ ห่วงใยซึ่งกันและกัน พูดจาเป็นไงคะ สุภาพเรียบร้อยและเป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ แล้วก็ให้ความเคารพและเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักให้เกียรติและยกย่องผู้อื่น มีความเสียสละนะคะ รับผิดชอบและห่วงใยผู้อื่นด้วย แล้วก็มีความอดทน อดกลั้น เข้มแข็ง และไม่ก้าวร้าว หรือว่าใช้ความรุนแรง ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ อ่ะต่อไปจะเป็นในหัวข้อการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศวิถีวิถีนะคะ ความชอบและการแสดงออกทางเพศของคนซึ่งอาจจะแตกแตกต่างกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องมีความชอบและการแสดงออกทางเพศที่ตรงกับเพศโดยกำเนิด หรือไม่ต้องตรงกับบทบาทความเป็นชาย หรือว่าความเป็นหญิงที่เคยเห็นโดยทั่วไปในสังคมนะคะ มีค่านิยมเรื่องเพศหลายประการที่นำไปสู่พฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะคะ ดังนั้นเราจึงควรเลือกเลือกรับค่านิยมในเรื่องเพศที่เป็นไงคะ ที่ถูกต้องและเหมาะสมและไม่ทำให้เกิดอะไรคะ เกิดโทษต่อตนเองและผู้อื่นนะคะะต่อไปจะเป็นหัวข้อการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายในเรื่องเพศนะคะ ในปัจจุบันถ้าเราติดตามข่าวสารรอบตัวอยู่เสมอจะพบว่ามีข่าวการล่วงละเมิดทางเพศ เช่นอาชญากรรมทางเพศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยอันตรายทางเพศที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากคนแปลกหน้า แต่บางครั้งก็อาจเกิดจากคนใกล้ชิดได้เหมือนกันนะคะ หรือคนที่รู้จักก็ได้นะคะ การรู้จักวิธีการป้องกันตนเองจากอันตรายทางเพศเหล่านี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ตัวเราปลอดภัยนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายในเรื่องเพศได้อย่างไรบ้างนะคะะนักเรียนต้องรู้จักระมัดระวังตนเองนะคะ แล้วก็รู้วิธีป้องกันหรือหลีกเลี่ยงอันตรายทางเพศซึ่งสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ในอันแรกเลยก็คืออย่าอยู่ตามลำพังกับคนแปลกหน้าหรือคนอื่นๆที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวนะคะ อย่ารับสิ่งของหรือกินอาหารหรือดื่มน้ำของคนแปลกหน้าเด็ดขาดนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นไงคะใส่อะไรในอาหารอยู่บ้างนะคะ อาจจะเป็นยาสลบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อไปถ้ามีคนจะมาล่วงละเมิดทางเพศให้เป็นไงคะตะโกนขอความช่วยเหลือดังๆเลยนะคะอ่ะไม่ควรเปิดประตูรับคนแปลกหน้าเมื่ออยู่บ้านเพียงลำพังนะคะ อันนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่งกายสุภาพไม่ยั่วยุอารมณ์ทางเพศนะคะ แต่งกายเป็นไงคะ ปกปิดให้เรียบร้อยนะคะ อย่าเล่นในที่เปลี่ยวตามลำพัง ขณะไปเล่นควรไปกับใครคะ ไปกับผู้ปกครอง พ่อแม่ครูหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้มากที่สุดนะคะ และไม่ไปไหน คนเดียวควรให้ผู้ปกครองไปเป็นเพื่อนด้วยนะคะอ่าต่อไปถ้ามีเหตุการณ์ที่ผิดปกติใดๆเกิดขึ้นต้องรีบบอกพ่อแม่ครูหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ทันทีนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายอย่าหลงเชื่อคำชักจูงของคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่น่าไว้วางใจนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นไงคะการ ปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายในเรื่องเพศนะคะ จะเป็นอันตรายเกี่ยวกับทางเพศนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้ ครูจะมีการบ้านให้นักเรียนทำนะคะ จะอยู่ในหนังสือ หน้า ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็จะมีการบ้านอยู่ สาม ข้อนะคะ ที่กิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะเรามาดูในข้อหนึ่งเลย ดูภาพแล้วบอกว่าเด็กในภาพมีพฤติกรรมทางเพศวิถีอย่างไร เพราะอะไรนะคะ ข้อสอง เขียนพฤติกรรมที่เหมาะสมกับตนเองลงในสมุดนะคะ แล้วก็ข้อสาม บอกวิธีการปฏิเสธการกระทำที่เป็นอันตรายในเรื่องเพศจากภาพที่กำหนดนะคะ จะมีด้วยกันสองภาพนะคะ อ่ะ ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ถ่ายภาพการบ้านส่งเข้ามาในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ